สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ 56 การมาถึงของผู้นำเมือง Primal Chaos ภายในวังดาราน้ำแข็งนรกแห่งดินแดนลับดอกไม้สีดำ วังสูงตระหง่านที่ล้อมรอบด้วยเปลวไฟปรากฏขึ้น และในวินาทีที่มันปรากฏขึ้นมันก็กลายเป็นแก่นแท้ของนรกน้ำแข็งทั้งหมด อมตะที่เล่นในวงดนตรีดาราไอเฮลเริ่มสั่นสะท้านด้วยความตกใจทันที ร่องรอยของแสงสีม่วงและแสงสีน้ำเงินก็บินไปที่วังลอยน้ำ เสียงก้องกังวานออกมาจากวังและร่างที่ปกคลุมไปด้วยไฟก็เดินออกมา ร่างนั้นดูเหมือนการปรากฏตัวของกฎแห่งจักรวาล เปลวเพลิงล้อมรอบเขาและหมาป่านภากำลังเดินอย่างช้าช้าพื้นที่และเวลารอบตัวเขาอยู่ในการควบคุมของเขาอย่างสมบูรณ์ แม้แต่อัศวินสีน้ำเงินและอัศวินสีม่วงยังต้องเคารพเขา เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเผ่า Master of Sky Wolf มีหมาป่าท้องฟ้าถูกคุมขังอยู่ในนรกน้ำแข็ง น้ำเสียงของเขาสั่นสะท้านไปทั่วทั้งอาณาเขต ปล่อยให้มันออกมา อัศวินสีม่วงและอัศวินสีน้ำเงินมองหน้ากัน มีสัตว์เผ่าอสูรจำนวนมหาศาลและพวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าปรมาจารย์แห่งสกายวูฟจะปรากฏตัวเพียงผู้เป็นอมตะ กรุณารอสักครู่เจ้าแห่งหมาป่านภา อัศวินสีน้ำเงินกล่าวและโบกมือ แท่งรูปทรงกระบอกปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา ตั้งแต่ Master of Sky Wolf มาถึงเขาต้องพกสมบัติของเขา ไอเฮลเป็นหนึ่งในสมบัติการผนึกซึ่งหายากและมีค่า รวมกับพรสวรรค์ของอัศวินสีน้ำเงิน พลังมหาศาลของมันสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ จิตใจของอัศวินสีน้ำเงินเข้าสู่นรกน้ำแข็งและล็อกเข้าหาสกายวูฟและจับมันออกมาอย่างง่ายดาย ออกไป หมาป่านภาสีขาวไม่ทันได้ตั้งตัว ถูกพอลักไปจนกลิ้งไปมาท่ามกลางหมู่ดาว หลังจากมองไปรอบๆดวงตาก็เต็มไปด้วยความเบิกบานใจ เมื่อเห็นร่างสีม่วงและสีน้ำเงิน และพระราชวังถูกไฟไหม้โดยที่มีหมาป่านภาสีดำผู้แข็งแกร่งยืนอยู่ มันหวนนึกถึงตำนานของเผ่าหมาป่านภา มันแทบไม่เชื่อสายตาของมัน หัวหน้า สีบอกว่าคร่ำครวญด้วยความตื่นเต้น ผู้นำในตำนานของเผ่าสกายวูฟ ผู้นำนิรันดร์ อัศวินสีม่วงหมาป่าฟ้าตัวนี้แข็งแกร่งขนาดไหน หมาป่านภาสีดำมองดูอัศวินสีม่วงจากระยะไกล แม้ว่าอัศวินสีม่วงและปรมาจารย์แห่งสกายวูฟจะมีความแค้นซึ่งกันและกันแต่อัศวินก็ต้องระงับความเกลียดชังของเขามาสเตอร์สกายวูฟไม่ได้เป็นเพียงปรมาจารย์จักรวาลที่มีสมบัติล้ำค่าแต่เขาเป็นเจ้าแห่งหมาป่านภา เจ้าแห่งหมาป่านภาอัศวินสีม่วงกล่าวคนนี้มีความสามารถเป็นพิเศษแอลมันเป็นหนึ่งใน5อันดับแรกในนรกน้ำแข็งหากมันถูกติดตั้งด้วยสมบัติที่เหมาะสมมันจะสามารถสู้กับจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพันคนอื่นได้ แล้วทำไมคุณถึงกักขังมันไว้รู้ศักยภาพของมันแล้วปรมาจารย์แห่งสกายวูฟยังคงถามอยู่ ปรมาจารย์แห่งสกายวูฟมองไปที่อัศวินสีน้ำเงินดังก้องพลังที่มองไม่เห็นโจมตีอัศวินสีน้ำเงินซึ่งร่างกายกระเด็นออกไปและแอร์ตกออกหลังจากนั้นชิ้นส่วนต่างๆถูกประกอบเข้าด้วยกันอีกครั้ง ใครอนุญาตให้คุณพูดน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความโกรธความหนาวเย็นส่องประกายผ่านดวงตาของเขาซึ่งทำให้อัศวินสีม่วงหวาดกลัว เจ้าแห่งหมาป่านภาอัศวินสีม่วงกรีดร้องใจเย็นๆเพราะคุณฉันจึงไม่ทำร้ายเขาจริงๆปรมาจารย์แห่งสกายวูฟสงบสติอารมณ์ลงมันเป็นการลงโทษเพียงเล็กน้อย อัศวินสีน้ำเงินบินกลับไปที่อัศวินสีม่วงเขาเต็มไปด้วยความโกรธเคืองแต่สิ่งที่เขาทำได้คืออดทนอัศวินสีม่วงยิ้มและกล่าวว่าเจ้าแห่งหมาป่านภาฉันปล่อยคนของคุณไปแล้ว ปรมาจารย์แห่งสกายวูฟเหลือบไปที่อัศวินสีม่วงและมองลงไปที่สีโบ WA สีบอกว่ากล่าวว่าท่านผู้นำมีมนุษย์อยู่ในนรกน้ำแข็งและเขามีสัญลักษณ์เทพสัตว์ร้าย สีโบ WA ไม่กล้าบอกว่าเขาเป็นผู้ให้โทเค็นแก่มนุษย์เพราะกลัวผู้สูงสุดที่จะโกรธเขาฉันได้ยินมาก่อนหน้านี้ สัญลักษณ์เทพอสูรปรมาจารย์แห่งสกายวูฟมองไปที่อัศวินสีม่วงปล่อยมนุษย์ออกมาแล้วข้าจะพาเขาไปด้วยปรมาจารย์แห่งสกายวูฟกล่าว เป็นข้อตกลงที่ยอดเยี่ยมที่จะได้รับโทเค็นด้วยคำพูดเนื่องจากโทเค็นมีทรัพยากรจำกัดสำหรับการแข่งขัน มนุษย์อัศวินสีม่วงและอัศวินสีน้ำเงินสบตากันและตระหนักว่าพวกเขากำลังมีปัญหาอัศวินสีม่วงส่ายหัวไม่มีมนุษย์ อย่าบอกนะว่าไม่มีเสียงนั้นสั่นสะท้านไปรอบๆพื้นที่บิดเบี้ยวเหมือนคลื่นแน่นอนเธอก็รู้ว่ามีมนุษย์อยู่ข้างใน ไม่มีไม่มีอัศวินสีม่วงพูดและยังคงส่ายหัว อัศวินทั้งสองไม่มีความกล้าที่จะนำมนุษย์ออกมา พวกเขาได้ติดต่อกับแขกบนภูเขาแล้วและยืนยันว่ามนุษย์นั้นเป็นนักเรียนที่มีคุณค่าอย่างสูงจากเขาทุกคนรู้ว่าแขกนั่งบนภูเขาแข็งแกร่งเพียงใดแม้แต่ Master of Sky Wolf ก็ไม่มีอะไรจะเทียบกับเขา พวกเขาอาจจะเอาตัวรอดได้หากพวกเขาทำผิดต่อ Master of Sky Wolf อย่างไรก็ตามแม้แต่สำนักเทพบรรพบุรุษก็ไม่สามารถปกป้องพวกเขาได้หากพวกเขาทำผิดต่อแขกนั่งบนภูเขา ไม่มีมนุษย์ อัศวินสีน้ำเงินตอบพร้อมส่ายหัวเช่นกัน เจ้าตัวเล็กคงจำมันผิดแน่ๆเคยมีมนุษย์มาก่อนแต่เขาตายไปนานแล้ว ปรมาจารย์แห่งสกายวูฟมองไปที่อัศวินสีม่วงและอัศวินสีน้ำเงินด้วยความตกใจ เขาไม่อยากเชื่อเลยว่าพวกเขาไม่เต็มใจที่จะให้มนุษย์แก่เขา ชิโบวาที่ยืนอยู่ข้างๆกำลังมองดูหัวหน้าของมันและรอคำใบ้จากเขา ถ้าเขายอมแพ้มันจะพูดเหมือนกับอัศวินทั้งสอง มิฉะนั้นก็จะเล่าเรื่องที่แตกต่างออกไป น่าสนใจ ปรมาจารย์แห่งสกายวูฟกล่าว ใครคือมนุษย์คนนี้เขาดูไม่เหมือนใครเลย ปรมาจารย์แห่งสกายวูฟยืนอยู่หน้าพระราชวังสูงตระหง่านและมองอัศวิน มนุษย์ผู้สูงสุดแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ทำสัญญากับนายทั้งสองใช้ไหมอทำให้พวกแกทั้งสองจะต่อต้านฉัน ถ้ามันเป็นจริงฉันจะก่อวินาศกรรมฆ่าพวกแกทั้งหมดอย่างแน่นอน ส่งมนุษย์มาให้ฉัน ปรมาจารย์แห่งสกายวูฟจ้องมองมาที่พวกเขา หรือจะให้ฉันลงไปเอามันขึ้นมาเอง ท่านผู้นำ พวกเขาโกหก ฉันเพิ่งเห็นมนุษย์ ชีโบวาตะโกนลั่น ปรมาจารย์แห่งสกายวูฟมองลงมาที่อัศวิน เจ้าแห่งหมาป่านภา อัศวินสีม่วงพูดด้วยความโกรธเจ้าจะสู้กับพวกเราเพราะมนุษย์หรือ ข้าแนะนำให้เจ้าถอยออกไปอัศวินสีน้ำเงินกล่าว พวกเขาแอบแจ้งแขกบนภูเขาซึ่งมีทักษะที่เหลือเชื่อให้รู้ข่าว อย่างไรก็ตามแขกกลับนะงอบนภูเขาตอบเพียงว่าอย่าบอกเขาว่าความสัมพันธ์ของฉันกับมนุษย์คนนี้ เสียงเรียกร้องของ Master of Sky Wolf ไม่ว่าใครจะอยู่เบื้องหลังเขาฉันก็ไม่กลัวแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ก่อตั้งขวานยักษ์ก็ตาม อัศวินสีม่วงและอัศวินสีน้ำเงินมองหน้ากัน พวกเขากำลังไตร่ตรองว่าทำไมแขกนั่งบนภูเขาถึงบอกให้พวกเขาให้ปล่อยเขาออกมา และไม่ให้เปิดเผยความสัมพันธ์ และบอกว่าปรมาจารย์แห่งสกายวูฟจะต้องจากไปอย่างแน่นอนแต่ประเด็นของเรื่องนี้คืออะไรถ้าแขกนั่งบนภูเขาพูดอย่างนั้น ตกลงอัศวินสีม่วงพยักหน้าเราจะปล่อยเขาออกมา ลึกลงไปในหิมะแห่งนรกน้ำแข็งตะวันออก หลัวเฟิงนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นและรอผู้นำ Primal Chaos City ดังก้อง ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าแรงผนึกทั้งหมดบีบเขา ช่องว่างด้านหน้าแอร์ตกออกเขาถูกบีบออกมาโดยไม่แม้แต่จะต่อต้าน หลัวเฟิงเปิดปีกของเขาและลอยอยู่ท่ามกลางดวงดาว ต้องเป็นครูของฉันหลัวเฟิงคิด แต่เขาตกใจกับสิ่งที่เห็นอัศวินสีม่วงและอัศวินสีน้ำเงินยืนอยู่ห่างไกล และอีกฝั่งมีพระราชวังขนาดมหึมาที่ล้อมรอบด้วยเปลวเพลิง พลังที่เล็ดลอดออกมาจากมันนั้นมหาศาลและเหนือกว่าวังกลืนท้องฟ้าที่หลัวเฟิงเคยเห็นมาก่อน เจ้าของหมาป่านภาสีดำทำให้หลัวเฟิงแข็งเป็นหินและถัดจากเขานั้นมีหมาป่านภาสีขาวผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา มันคือ Sky Wolf of Ice Hell หลัวเฟิงคิดกับตัวเอง มนุษย์ชีโบวะพูดมองลงไปที่หลัวเฟิงอย่างไม่ใส่ใจ โทเค็นถูกเก็บไว้ที่คุณเพียงชั่วคราว และตอนนี้โทเค็นและชีวิตของคุณทั้งคู่จะหายไป ปรมาจารย์แห่งสกายวูฟมองลงมาที่หลัวเฟิงดูเหมือนเจ้าจะมีภูมิหลังที่แข็งแกร่ง อาจารย์กล่าว น่าเสียดายที่วันนี้เจ้ากำลังจะตายและจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพ ครูของฉันอยู่ที่ไหนเขาน่าจะมาถึงตั้งนานแล้ว ตายปรมาจารย์แห่งสกายวูฟกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ ทันใดนั้นเอง เสียงทุกรูปแบบได้ดับลงและแพร่กระจายไปยังสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่กักขังอยู่ในนรกน้ำแข็ง หลัวเฟิงและสีโบ WA ได้ยินเช่นกันอัศวินทั้งสองและ Master of Sky Wolf ก็เช่นกัน ท่ามกลางกลุ่มดาวไอเฮลแม่น้ำแห่งท้องฟ้าที่พร่ามัวซึ่งยาวหลายปีแสงได้ปรากฏขึ้นและปกคลุมแถบดาวทั้งหมด มันดูยาวเป็นอนันต์ราวกับว่ามันกำลังเปิดทางเข้าสู่อีกจักรวาลหนึ่ง สมบัติต่างๆลอยอยู่บนแม่น้ำแต่ละแห่งมีพลังแทรกซึมอยู่ในอวกาศ มันคือแม่น้ำพันสมบัติอัศวินสีม่วงร้องด้วยความงุนงง มันคือแม่น้ำพันสมบัติอัศวินสีน้ำเงินพูดและมองไปยัง Master of Sky Wolf อย่างเย้ยหยัน ปรมาจารย์แห่งสกายวูฟงงงันเขาคำรามยืนอยู่หน้าพระราชวังด้วยกีบเท้า ผู้นำเมืองปฐมเหตุแห่งความโกลาหล ทำไมเจ้าไม่แสดงตัวเองเสียทีในเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่ ไฟรอบๆตัวเขาทะยานขึ้นทุกหนทุกแห่ง แต่พลังจากแม่น้ำก็ดับไปวังเริ่มสั่นคลอนราวกับว่ามันจะโค่นล้มทุกนาที